สิมา ร่วมออกพรรษาที่เชียงคาน
<laughs> สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกัน ที่จังหวัดชลบุรีพี่น้อง ยินข่าวว่าน้ำท่วมสาติสิมอก น้ำท่วมสาติ เอา มาฮอดแล้วตัวนี้มา ไงทุน สวัสดีพี่น้อง FC เพิ่น
ครับสวัสดี FC ช่วงเช้าวันที่23ครับ
เอา <laughs> เดือนหยังเดือน6ติ
เดือน6ครับ
มิถุนา
สบายดีครับ งานหลายจนในงานหลายเพราะไป
<laughs>
เฮ็ดนากันปานไหน
23มิถุนา
2564ต่อชอบสวน
โอ้น้ำสิเต็มสาตัวนี้ไหม เอาเมื่อวานนี่น้ำคือบ่หลายปานนี้
ออกมาเลยซึมบ่วะ
ฮะ
ซึมเถอะ
โอ้ไปเบิ่งป่าแล้วไป
ว่านบ่หลายปานนี้เลยเนาะ
เออ
น้ำมันเพิ่มขึ้นน้ำมันซึมบ่
หลังจากแมวน้อยสะเดิดสัญจร ไปเล่นอยู่ แวงน้อยพี่น้อง โอ้หวานหวานหอมแล้วตัวนี้ฮะ โอ้ ผักอีตู สิบ่อน คือบ่เด็ดไป
ว่าน้ำหลายด้วยนี่
ฮะ
น้ำหลายด้วยนี่ ว่าล่ะ ย้อนเบิ่งเดี๋ยวเขาเอาลงอยู่
บักเขีย โอ้บักเขียโอ้โธ่
น้ำ
ล้นฟ้าเลยตัวนี้
นี่ดิ
ฮะ
โอ้ขวกนั่นเลย เอาดึงแล้วดึงแล้ว เอาคือดึงแล้วเหรอวะ
ใส่เงี้ยหยังน่ะ
เหียน ไปฮะปลาดุกเสีย โอ้ย
เอ้ยติดดีแท้เลย
ใส่เงี้ยสีเดือนติ
ดึงปั๊บคนนึงเอาลงปั๊บดึงปั๊บเลย ปลาลาบปลาลาบ
มันย่างไปได้บ่น่ะ
ได้ต้องระวังเอาเด้อ
ฮะ
จำขามา
โลมทุกคู่นี่ออกยากแท้เนาะ
โอ้มันต้องขวบมันทนวะ
เพิ่งใส่นี่บ่สิหมด
เออหึงร้องมึง
ฮะ
มือเช้าเอาอาหารไว้มันปลาดุกมันขึ้น
นั่นนั่นนั่นเห็นว่าเนี่ย นั่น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 
เจ้าไปเอาปวกมาใส่นี่
นี่แหละไอ้ป้านี่เนาะ
ไปเอาปวก
มึงฟันมึง
น้องมึงไปไงมาเลยไปที
โอ้ หัวอาหารชั้นดีเลยตัวเนี่ย มันได้กินฉีกระเดียนเจ้าเด้อ เอ้าสร้างนั่นก็มีติ โอ้มันบืนออกมาหมดตัวเนาะ สวัสดีครับคุณประดิษฐ์สม มาหอดไปติงชิงไปใส่แล้วครับนำบักข้อ
ว้ายของน้ำสามเทียน
<laughs>
คอยเปียด
เอ้า
ติดแล้วติดแล้ว
ตีต้นน่ะ
ติดแล้ว
เบิดเนี่ย
โอ้ยยากเว้ย
เหลียเงินดอก
โอ้ยพี่แล้วเพี่มัน
ยังอยู่นะมันเบิด
บึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่กับปวกเพี่
ยังอยู่นะหน่อยนึง
นะ
มันยังอยู่นะว่า เบ็ดพักน้อยบ่วะแดงน้อยเด้
หน่อย
พี่แล้วมันกินปวกพี่แล้วตัวฟันลงเพี่
ใหญ่สุด เกลือเนี่ย ใส่นี่
ใส่
จักน้อยก็
ข้าวนี่ปะโถมันก็ตัวใหญ่
จักน้อยก็สิดำนาแล้วนะพี่น้อง
เอาอย่างบอกบวบบ่อย่าง
ดำไปยัก 10 ต้นแล้วนะ
เออ
บวบตัวอย่าง
นี่แหล้วบวบ
เป็นป้อม
มันเป็นหน่วยหลายนะมัน เก็บเป็นพัดไปลวก กับหนึ่งป่าเนี่ย
มันแก่แล้วเนี่ย
เสียแล้ว
แก่แล้วก็รุ่นนี้แล้ว <laughs> เงี้ยฉีกเดียนดิ
เนี่ย
อันนี้ใส่ไก่
สวัสดีครับคุณ ธีรศักดิ์สวัสดีครับคุณ กรวิน สุดรอ แล้วก็สาวสวยทุกท่านนะฮะ ตอนนี้เรา มาลองใส่เบ็ดดูครับ ว่าปลาที่เราปล่อยไว้ตอนนี้สภาพ ความใหญ่โตนะครับ มันจะถึงขั้นไหนครับพี่น้อง แต่ว่าซ้ำแขนก็มีเลยครับพี่น้อง
ตัวละ7-8 โลนี่ละ
โอ้ย โอ้โอ้
ยังน้อยบ่ใหญ่เหลืออยู่9 ขีดสิพอโลแล้ว
นั่นกินแล้วกินแล้ว
ติดแต่น่ะติด
เหลืออยู่9 ขีดสิ
นั่นเดี๋ยวเบิ่งเอา
โอ
พอโล้
ปาโถ
นี่
นี่พี่น้อง
นั่น
โอ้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 
<laughs>
โอ้ย หลบกันครับพี่น้อง
ท่านว่าล่ะ
เหลืออยู่9 ขีดสิพอโล
มาพี่น้องเห็นบ่ครับ
ปล่อยธรรมชาติล่องน้ำธรรมชาติ
โอ้ปล่อยเข้าเดี๋ยวไหม รุ่นนี้4 ตัวโลครับพี่น้อง พอดีเลย เนาะเอา โอ้มันหลายตัวตัวนี้ไหม
เหลืออยู่9 ขีดสิพอโล
เอาได้ตัวละ
มันก็นี่ร้องนี่แหละไอ้ตัว
ได้ตัวเดียวดิ
เมื่อเช้ามันขึ้นเป็น 10 พุ่นละหมู่เนี่ย
พี่น้องย้อนเบ็ดลงเข้าเดียวครับ
เออว่าหมูปล่อยที่หลังไอ้ตัว
ปลา ฮะ
ยำยำเลย
โม่น้อยหน่อย
ไหน
ยำยำยำ
กำลัง
โอ้ยมันกินปวก เจ้าฟันปวกลงไป สวัสดีครับ น้องปูปี้ปูปี้
มันหนาวแต่ซ้ำนั่นแล้วเนี่ยไอ้รุ่นไป
สวัสดีครับคุณ
ผมออกมา
700 500ดิ
ณรงค์ จะใช้อีกป่ะน่ะ
ไป
ฮะ
ใส่
เอามือวันเสาร์จองไว้นะหลายจักหลายตัวนะเพียง นะ
มันไหนเห็นต้นหนวดมันไหนรุ่น
ตอนนี้เรากำลัง
นั่นน่ะมันก็ง่ายเติบเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วยนะ มันอยู่มือ
ย้อนเบ็ดพี่น้อง
เออ ผมมาตัว
ใส่เงี้ยไอ้
นี้ทำนี้เนี่ย
เอาพูดเอาอีกแล้ว
เอ้าไปใช่ละปล่อยแล้วดิ
บัว
ปล่อยปล่อยแล้ว
เสีย
ปล่อยใส่ท้อง
โอ้ยปล่อยใจจ้ะ
ปล่อยใส่เขียง
อันนี้ไม่ต้องไปหากินไก่พี่น้อง ปล่อยไว้ตามธรรมชาติอันนี้ใหญ่โตแล้วก็ นี่พี่น้องทั้งด้านพี่เป็นคลองเงา
ทั้งคุณทั้งยำยำได้เลยรุ่น
อันนี้อยู่ใน ตัวเมืองอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ บรรยากาศก็ยังอยู่บ้านเฮาหรอพี่น้อง ดินดำน้ำซุ่ม กินน้ำเด้อสวัสดีจ้า มาพี่น้อง วันเสาร์นี้พี่น้อง
2 เดือน 3 เดือนไหนรุ่น
แมวน้อยสะเดิดนะทำการแสดงที่ จังหวัดชลบุรีไลฟ์สดในทางเพจเด้อพี่น้องเด้อ
ติดแล้ว ติดวะ
จัดใหญ่จัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง โดยผู้นำทีมงานพิธนินบ้านกกแชร์นะครับ พบพ้อกันนะครับ ในรูปแบบหมอลำเพิ่นแมวน้อยสะเดิดพี่น้อง แล้วก็พิธีกรหนุ่มหล่อนะครับ นู่นนะครับ จกถุงยืนแอคชั่นอยู่ครับพี่น้อง
เจอกันครับวันเสาร์ ทุ่มหนึ่ง 6 โมง 6 โมง
ซ้อมเพลงไว้แล้วบ่
ซ้อมแล้วครับ
เมื่อนั่นไปบ้านไปเปิดให้ผู้เฒ่าเบิ่ง บัดโธ่ ซั่นว่า
อันนี้แม่ เพลงชาติร้องได้
หมอหนึ่ง หมอหนึ่งคือผมหน้าผาก
แมวขโมย
คือน้อยแท้ <laughs> ไอ้ธง ไอ้ธง ไอ้ธง
อ๋อ ผู้ใหญ่บ้านดิ
โฆษกไอ้
เขาบ่ได้ซ้อมยากเลยทุนนะ
เบาต่อเพิ่น
เพลงชาติแล้วก็ร้องได้
คืนเบาต่อ ตอนนี้เราเชือดขึ้นมาแล้วครับหนึ่งตัวครับ ก่อนจะไปหาเหตุการณ์เหตุงานพี่น้อง ผักมีที่ใบก็อยู่นี่พี่น้อง ปลาก็มีแล้ว ครับ บักพริก บักเขือ บักแตง บักโม่ บักอื้อ บักนาว บักม่วง
มันมีแต่บักดิดอะไรอยู่เนี่ย
แม่น บักดิดมันอยู่พุ่นตัว บักดิดอยู่แวงน้อย
สุบัก
<laughs>
ว่าหาบักแก้วมา
ครับ ขอบคุณครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับ กาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไอ้หนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์ครับ วันที่ 30 มิถุนาฮอดวันที่ 1 ครับ สองคืนซ้อนเพิ่นฉลองวันเกิดเพิ่นครับ จัด โอ้ หมอลำดังภาคอีสานหลายคนครับพี่น้อง ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปเบิ่งกันได้เด้อพี่น้อง บัตรออนไลน์ครับ ในราคา 149 บาท เข้าไปเบิ่งในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องอยากสนใจ อยากเบิ่งรายการออนไลน์สดๆ หมอลำเพลิน นำโดยยินข่าวว่าสาธิต ทองจันทร์ก็มาครับ ลูกแพรไหมไทย หมอลำจากชุมแพ โอ้ หลายคนครับพี่น้อง ยายแหลม ยายจื้น หมู่นั่นแหละครับ วันที่ 30 มิถุนายนนะครับ เข้าไปเบิ่งสนับสนุนเป็นกำลังแรงใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเด้อพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ควรพลาดนะครับ แต่ว่าพี่น้อง วันเสาร์ที่จะถึงนี้พี่น้อง แมวน้อยสะเดิดนะครับ
ที่ว่าผมมาปล่อยก่อนหมู่นั่นนะ
สไตล์ลำเพลินพี่น้อง มีชุดเตรียมพร้อมเรียบร้อยพี่น้อง พบกันแมวน้อยสะเดิดเด้อพี่น้องเด้อ วันเสาร์ที่ฮอดนี่แหละครับ <laughs> ว่ามันตื้นเบ็ดหรือว่า ฮะ เย่ นี่คือปลาที่ปล่อยไว้ตามธรรมชาติ ตรงคลอง จะเป็นสวนอยู่หน้าบ้านผมนะครับ บ้านผมก็จะอยู่ด้านหน้านะพี่น้องเห็นหลังคา สีแดงๆในแม่นแล้วครับ ย่างมาสามเก้าก็ตกสวนครับพี่น้อง
ผมก็ฝากยาไทยมาให้เด้อ
<laughs>
เข้าห้องน้ำ
เออ โอ้ย รั้วออกเลยปรึ๊ด <laughs> บัก ไอ เออ โอ้บักเขียนี่มันก็บ่อน ฮะ ไอ้มอก บักเขียหมูนี่บ่เก็บไปจักเขีย
เก็บมันเลยเก็บซื้อมือ
เจ้ <laughs> โอ้ย
ตัวน้อยครับ
ไอ้ทุน ไอ้ทุน มื้อวันเสาร์เก็บบักเขียไปซุปกินจักมื้อได้บ่ยัง ซุปบักเขียไหม
ได้ได้
ซุปบักเขียแล้วก็อิหยังก็ต้มไข่ใส่จักหน่อยเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ว่าสิล่อลงไปทางล่างพี่น้องอันตรายครับ เพราะว่าน้ำเริ่ม น้ำมันหลายครับ
ดินมันลม
มันลมครับ
ฝนตกแห้ง
เออ ฝนตกบางคืนก่อนติเหรอ
วันจันทร์เด้อ
ว่าวันจันทร์ท้อมือวันอาทิตย์แหละ
เออ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ ขึ้นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับพี่น้องฝนตก
ตกแห้งครับ ลมแห้ง
เต็นท์เปิดบูธผมครับพี่น้อง กองอาญาอยู่ทั้งพุ่นนะครับ เต็นท์ที่เคยเอาไปเปิดบูธนะครับ เจอพายุเข้ามาทีเดียวครับ อยู่กอง เสียหายไปเรียบร้อยครับ ลมแรงครับ พายุฝน พี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ฮั้วอยู่สวน พี่น้องก็ระมัดระวังเด้อพี่น้อง ใต้ฮ่มไม้ใหญ่ ลมแฮงๆนะครับ ง่าไม้หัก โค่นทับอันตรายเด้อพี่น้อง ลมแรงลม ตอนนี้เราก็รอลุ้นอยู่นะครับว่า เอาจะบ่ย้ายไป อีกมุมหนึ่งด้วยใช่ไหม นะ แม่นแล้วเอาปวกให้มันก่อนแล้วเนาะ <laughs> อันนี้เรารอรุ้นครับ ว่าจะมีทีเด็ดอีกสักหนึ่งตัวหรือเปล่าพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกัน เมื่อกี้นี่ย้อนลงไปแป๊บเดียวไหม มันตื่นเบ็ดหรือบ่ ฮะ เออ รอลุ้นกันครับพี่น้อง อ่อน มันรอลงไปพุ่นบ่ได้ ขี้ตม <laughs> โอ้ ต้องไปเลาะคูอย่างเดียว
ล้มมือนั่น ว้าว
<laughs>
ถอดขาขึ้นอยู่ได้เว้ย
โอ้ เสียงรถสั่งมาแล้วตัวเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องเลาะขึ้นไปเทิงๆ ก่อน ฮ้องเอิ้นเบิ่งให้เด้อ สิบอก เอ้า เจ้าไว้ไสล่ะ โอ้ นี่ครับ ทดสอบมาครับเมื่อกี้นะครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันพี่น้องว่าสิมีเพิ่มอีกบ่ <coughs> เดี๋ยวเลาะไป ทีมงานช่างฟ้ามาพี่น้อง เช้ามากก็ได้ออกไปทำการทำงานกันคือกันละพี่น้องเอ้ย เอาครับ เดี๋ยวพี่น้อง สำหรับไลฟ์นี้นะครับ ผมพี่ธนินบ้านกกแก ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมไลฟ์สดๆ ในช่องเฟซบุ๊กพี่ธนินบ้านกกแกนะพี่น้อง ฝากไว้แน่จักเทื่อซับพี่น้อง เข้ามาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้อง วันเสาร์นี้ครับ เจอกันแน่นอนกับแมวน้อยสะเดิดสไตล์รำเพลินพี่น้อง เต็มชุดเต็มวงกันเลยทีเดียวเด้อพี่น้องเด้อ คอยติดตามรับชมแล้วก็ฝากไว้แน่พี่น้อง กาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ โปรโมชั่น 1 กล่อง 359 บาท 2 กล่อง 699 ครับ 3 กล่อง 999 เสื้อตอนนี้เหลืออยู่สี่ตัวครับพี่น้อง สามกล่องแถมเสื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เหลืออยู่สี่ตัวพี่น้อง ในราคา 999 บาท ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศ พี่น้อง เฝ้าจองเฝ้าซื้อนะครับพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เหลืออยู่สี่ตัวเท่านั้นครับพี่น้อง ในราคา 999 บาทได้สามกล่องครับพี่น้อง แล้วก็แถมเสื้อ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง สนใจก็สามารถโทรติดต่อมาได้เบอร์ผมโดยตรงครับ พี่ธนินบ้านกกแคครับ 0865884928 เด้อพี่น้อง 0865884928 พี่น้องพากันได้ดื่มไปครับ กาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่สนใจเบอร์ที่บอกไปนะครับ พี่ธนินบ้านกกแคครับ ผมรับเองส่งเองกับมือครับพี่น้อง ได้ของแน่นอน บ่ต้องห่วงครับพี่น้อง 0865884928 เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ทีมงาน ทางทีมงานช่างฟ้าก็เดินทางมาแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับไลฟ์นี้ก็ ผมพี่ธนินบ้านกกแคครับ กล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีพี่น้อง พบพ้อกันในไลฟ์หน้าครับ แล้วก็เสาร์นี้เจอกันครับพี่น้อง แมวน้อยสะเดิดที่จังหวัดชลบุรีพี่น้อง พบพ้อกันเด้อครับพี่น้อง สวีดัสสวัสดีครับ